เปิดให้บริการแล้วนะคะสำหรับมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เปิดให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เฉพาะรถยนต์ สี่ ล้อเท่านั้นที่จะสามารถวิ่งได้นะคะ สวัสดีค่ะแฟนๆ comment ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้ยังอยู่ประเด็นของถนนมิตรภาพมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมา ซึ่งก็เปิดให้บริการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็เปิดให้บริการตลอดแนว ถนนมิตรภาพช่วยระบายการจราจรติดขัดได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงตอน ยี่สิบสี่ ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ไปจนถึงช่วง สี่สิบ ก็คืออำเภอเมืองนครราชสีมา ทั้งไปและกลับ ช่องจราจรระยะประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร และในวันนี้แอดมินก็ได้นำความคิดเห็นในบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟัง comment เรามารู้จักเกี่ยวกับถนนมอเตอร์เวย์สายอีสานกันค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสภาพการจราจรบนทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ ช่วงขาขึ้นจากภาคกลางช่วงผ่านอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นประตูหน้าด่าน ยี่สิบ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างเนืองแน่นนะคะ ทำให้ปริมาณรถหนาแน่นมาก มอเตอร์เวย์สายบางปะอิน นครราชสีมา ซึ่งเปิดให้ใช้บริการฟรีเฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคล จนกว่าการก่อสร้างโครงการจะเสร็จสมบูรณ์และกำหนดเก็บค่าผ่านทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และถนนสายนี้ก็ทำให้การใช้รถใช้ถนนช่วงเลียบอ่างเก็บน้ำลำตะคอง อำเภอสีคิ้วคล่องตัวสามารถใช้ความเร็วได้ตามปกตินะคะ การจราจรไม่คับคั่งเหมือนทุกเทศกาลที่ผ่านมานะคะ ต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นแต่ละมุมมองกันว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงนะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะได้กล่าวไว้ว่าความเร็วควรให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้แล้ว มอเตอร์เวย์แต่ให้วิ่งแค่ แปดสิบ ไม่ต่างจากถนนบ้านๆเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ ประเทศไทยมีดีไม่แพ้ชาติใดในโลก ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ต่อไปน่าจะมีปั๊ม มีห้องน้ำ ทั้งไปทั้งกลับ แปดสิบ กิโล ปวดท้องขึ้นมาไม่ไหวนะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ มอเตอร์เวย์ขับได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ สร้างปั๊มมีเซเว่นไว้ทางขึ้นทางลง กินกาแฟก่อนขึ้นแล้วเดินทางอย่างมีความสุข ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ แปดสิบ กิโลเมตร ปกติมอเตอร์เวย์ควรทำความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ น่าจะได้หรือเพราะว่าโค้งเยอะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ เติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนขึ้น ห้องน้ำมีบริการช่วงสีคิ้วทั้งสองฝั่งนะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ไม่มีจุดพักรถเลยเหรอ ปกติต้องมีสี่ทางยาวๆ การไม่มีจุดพักรถนี่อันตราย คนที่ขับไม่ไหวจะได้พักได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ สร้างทั้งทีน่าจะมีจุดแวะพักกลางทาง เผื่อใครต้องเข้าห้องน้ำกระทันหัน ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ ทำยังไงไม่มีที่พักห้องน้ำมันนานเกินไปจะไหวไหมนี่ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ เดินทางกลับบ้านสะดวกสบายไวกว่าเก่า ขับรถด้วยความพร้อม Happy Christmas และพร้อมฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขนะคะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ตื่นเต้นและดีใจมากๆ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณ รัฐบาลไทย และดีใจแทนพี่น้องชาวอีสานทุกๆท่านด้วยนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ เอาจริงๆก็แอบตื่นเต้นและดีใจที่จะได้ใช้ เอ็ม หก สักที ตั้งตารอคอยมานานแสนนาน วันนี้ขอขึ้นไปชมวิวที่มอเตอร์เวย์ก็แล้วกัน ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ตรงจุดทางออกนี่แหละ จะทำให้รถทั้งทางที่มาจาก สองร้อยเก้าสิบ กับทางที่จะลงจากมอเตอร์เวย์ เกิดการชะลอตัวทั้งสองฝั่ง เพราะเป็นคอขวด แล้วเกิดการติดสะสมของรถที่มาบรรจบกันทั้งสองเส้นทางอย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ สร้างเสร็จคงช่วยระบายรถช่วงเทศกาลได้บ้าง ไม่ช่วงเทศกาลคงพากันวิ่งทางปกติ ทางมันเกือบจะขนานกันไป ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ ไม่อยากผ่านโคราช แต่บ้านเดิมอยู่อำเภอเมืองนครราชสีมา ได้ใช้มอเตอร์เวย์ปากช่องโคราชแน่นอนครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ไม่เกิดประโยชน์เพราะตรงนั้นมันผ่านจุดที่รถติดไปเยอะแล้ว กว่าจะถึงตรงนั้นทางด่วนคงรถติดจนใกล้สว่างแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นของชาวอีสานค่ะ ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อบานเฮาปีนี้พอมีหวังจะสะดวกสบาย รถบ่ติดเนาะ ขอบคุณทีมงานผู้ก่อสร้างอนุมัติงบและรายงานให้เฮาทราบ ความเคลื่อนไหวตลอดสุดยอดครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ถนนมิตรภาพรับใช้มานานถึงเวลาที่มอเตอร์เวย์จะมาช่วยแบ่งเบาแล้ว นี่ถ้ารถไฟความเร็วสูงเปิดใช้อีกซีก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราถือว่าโลกของเราปัจจุบันนั้นแคบลงแคบลง ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ น่าจะเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะดีมากเลยครับ เหตุผลเพราะปัจจัยหลายๆอย่าง สิบเจ็ดนาฬิกาผมว่าเหมาะที่สุดครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ เส้นทางในไทยอลังการมาก ประเทศรอบข้างคงอกแตกตายแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ถ้าใครจะขึ้นมอเตอร์เวย์ช่วงสีคิ้วถึงโคราชต้องเตรียมตัวให้พร้อม ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพทุกคนนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ สุดยอดประเทศไทย ขอบคุณที่ผมได้เกิดมาเป็นชาวไทยค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ จริงๆอยากให้เปิดตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คนเดินทางจริงจะอยู่ในช่วงนี้ มันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนดีกว่าครับ รถติดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องสนุก ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ กลับบ้านเราครับพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ เจอกันอีพ่ออีแม่หนองคายเด้อครับ ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ ทำไมมันถึงได้ก่อสร้างนานจัง ถนนเส้นนี้หรือว่าแบ่งผลประโยชน์ยังไม่ลงตัวใช่หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ฝากเรื่องการใช้ความเร็วให้ระวังด้วยนะครับ ลดอุบัติเหตุและการสูญเสียครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ขอให้สติคุ้มครองทุกท่านให้การเดินทางถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพสาธุ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ควรจะเก็บค่าทางด่วน ไม่ควรให้ขึ้นฟรี ถ้าเขามีปัญญาซื้อรถได้ เขาก็ต้องมีเงินจ่ายค่าทางด่วน ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ควรเก็บตั้งนานแล้วสร้างเสร็จตั้งหลายปีแล้วความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ไม่ทราบติดขัดอะไรทำไมสร้างแล้วไม่ใช้บริการเต็มรูปแบบสักทีปิดปิดเปิดเปิดเปิดไปเลยสิถ้าจะยกเว้นยกเว้น ให้รถบรรทุกและรถขนของหนักๆเปิดเปิดสักทีเถอะรออะไรความคิดเห็นท่านต่อมานะคะจะเปิดให้ประชาชนยังมาทำพิธีเปิดให้รูเบาติดอีกพวกผู้หลักผู้ใหญ่นี่มันรู้จักคำว่าสะดวกไหมความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ จะไม่ให้ปริมาณจราจรหนาแน่นได้ยังไงก็ภาคอีสานมีที่ตั้งจังหวัดเกือบเกือบยี่สิบจังหวัดแถมประชากรก็เยอะกว่าภาคอื่นๆแต่ละเส้นหลักมีเส้นเดียวคือถนนมิตรภาพทางบก ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลไม่ต้องห่วงติดพันเปอร์เซ็นต์เลยความคิดเห็นท่านต่อมานะคะเมาไม่ขับขับอย่างมีสติกันนะคะทุกคนเดินทางขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะถนนมิตรภาพตั้งแต่สระบุรีถึงนครราชสีมาต้องสร้างหกชั้นไปกลับสามกลับเพราะประชากรสิบเก้าจังหวัดมีรถกันทุกๆคนครอบครัวละ สองถึงสาม คันถ้าไม่สร้างถนนก็ต้องมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เสนอในครม.ให้สร้างรถไฟความเร็วสูงกู้สองล้านล้านแต่ผู้ดัดจริตให้สร้างถนนลูกรังเป็นยางมะตอยให้หมดก่อนผ่านมาสิบปีถ้าสร้างตั้งแต่ตอนนั้นพี่น้องเราชาวอีสานไม่ต้องไปติดอยู่บนถนนเป็นวันอีคืนเซ็งกับความคิดผู้ดีสปป.ลาวเขามีรถไฟความเร็วสูงด้วยอายเขาไหมล่ะ คลิปนี้แอดมินขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ